แบบน็อกเอาท์ ซี พี Fresh Mart นะคะเอาชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ สามต่อศูนย์ เสียงนะคะพร้อมกระชากเข็มขัดแชมป์โลกจากนักชกชาวนิคารากัวมาครองด้วยค่ะ
อืม ครับที่เวทีมวยชั่วคราวหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้นะครับน็อกเอาท์ ซี พี เฟรชมาร์กนะครับแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทนะครับ ดับเบิลยู บี เอ นะครับชาวไทยชาวจังหวัดเขาเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ วัย ยี่สิบห้า ปีนะครับได้ขึ้นสังเวียนชกชิงแชมป์โลก ไฟต์บังคับนะครับรุ่นมินิมัมเวทสมาคมมวยโลกนะครับ ดับเบิลยู บี เอ กับไบรอนโรฮัสชาวนิคารากัวแชมป์โลกคนปัจจุบันนี้นะครับ
โดยในยกที่สอง น็อกเอาท์ ซี พี Fresh Mart ได้แลกหมัดกับไบรอนโออาร์ตนะคะแล้วก็โดนหมัดจนทำให้เปลือกตาขวาแตกแพทย์สนามต้องมาดูและให้ชกต่อได้ตลอดจน สิบสอง ยกทั้งคู่ออกหมัดต่อยเข้าเป้าได้อย่างสูสีจนกระทั่งยกที่ เจ็ด เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกนะคะไบรอนโรฮัสออกอาการหมดแรงน็อกเอาท์ ซี พี Fresh Mart จึงเดินหน้าต่อยทำคะแนนจนครบ สิบสอง ยกโดยกรรมการทั้งสามคนให้น็อกเอาท์ ซี พี Fresh Mart เอาชนะคะแนนไบรอนโรฮัสหนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสอง ทั้งสามคนทำให้น็อกเอาท์ ซี พี Fresh Mart นะคะคว้าแชมป์ไปครองอย่างเป็นเอกฉันท์กระชากเข็มขัดรุ่นมินิมัมเวทสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ นะคะมาครองพร้อมรับเงินอัดฉีดไป สองแสน บาทและเป็นแชมป์โลกสองคนที่ประเทศมีอยู่ในขณะนี้ปลายปีน็อกเอาท์ ซี พี Fresh Mart นะคะจะออกไปป้องกันแชมป์โลกกับผู้ท้าชิงต่อไปค่ะ
โอ้เมื่อวานนี้ชกกันแบบ
เยี่ยมยอดมาก นะคะ
สูสีเลยทีเดียวนะครับมีผู้ชมจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับส่งเสียงเชียร์กันนะครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
นะ
ตอนนี้แชมป์โลกที่เมืองไทยเรามีสองคน
มีสองคนนะคะ
อ่า